ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อผมอีกแล้วครับ ช่วง สามสี่ โมงแลงเนาะครับ ก่อนสิไปเฮ็ดงานมื้อนี้ผมก็มีเมนูต้มซั่วไก่ครับ ใส่ผักแพวหอมๆครับ โอ้ครับ ผักแพวครับ ซุมผักหอมหลายอย่างเนาะครับ ต้มซั่วไก่บ้านครับ ไก่กำลังเป็นสาวพอดีพอดีเลยนะครับ ต้มซั่วนี่มันก็เป็นอาหารทางภาคอีสานเราเนาะครับ แต่สิเป็นอาหารทางแถบจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร หนองคายนะครับ แต่แถบขอนแก่นขึ้นมานี่ถามเพิ่นว่ารู้จักต้มซั่ว <laughs> เพิ่นบ่รู้ครับ เพราะว่าทางเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่เคยเฮ็ดกินเนาะครับ ทางพู้นก็สิมีซั่วไก่ ซั่วงู ซั่วอึ่ง ซั่วน่องงัวเนาะครับ ต้มซั่ว วิธีเฮ็ดก็สิคือกันกับต้มไก่เราธรรมดานี่ล่ะครับ แต่ก็สิมีผักแพวผักหอมใส่ ใส่พริก ใส่ข้าวคั่วเนาะครับ ตามจริงนี่ต้มซั่วนี่เพิ่นสิบ่เฮ็ดเป็นตอนจั่งซี้เนาะครับ เพิ่นสิต้มเป็นโตแล้วครับ แล้วก็สิมาฉีกเอาแต่เนื้อ แล้วเอามาปรุง ถ้าตามหลักมันอีหลีเนาะครับ แล้วก็สิใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยเนาะครับ ตามหลักมันอีหลีให้มันออกเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานจักหน่อยครับ ให้รสชาติมันแบบอีสานอีสานแหน่นะครับ หอมแซ่บครับ ต้มซั่วก็สิปรุงประมาณนี้แหละครับ มาครับ หาข้าวหาน้ำมากินนำกันเนาะครับ แซ่บๆนำกัน คันเจอผมยามใดคันบ่แซ่บนี่ <laughs> เป็นไปบ่ได้ครับ เบิ่งน้ำต้มครับ ใส่พริกผงแดงๆดีๆครับ คั่วหอม มาครับมา ใส่เลยครับจังหวะนี้ อื้อหือ นัวครับ หอมพวกผักแพวครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ อืม ผักแพว โอ้ สุดยอด ผมก็ตามหาผักแพวอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วครับ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นก็บ่ค่อยมีคนปลูกปานใดเนาะครับ ส่วนมากเพิ่นก็สิเอาไว้ใส่แต่ก้อยกุ้งครับ ทางนี้ผักแพว ทางนั้นสิเอาใส่ต้มซั่วเนาะครับ ทางบ้านผม อืม โอ้ สุดยอดครับ ส้มจักหน่อย ต้มไก่บ้านครับ ต้มประมาณสิบกว่านาทีอะครับ เกือบยี่สิบนาที เปื่อยพอดีครับ เพราะมันก็บ่แม่นไก่ใหญ่แล้วครับ โอ้สะใจและซดน้ำนะครับ ต้มๆหอมๆพริกขั่วข้าวคั่วผักแพรว แล้วผักซุมผักหอมรวมครับ กรอบผักแพรวเพิ่นเพิ่นให้มะระมานำครับดีดีครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับทางนี้คันบ่เคยเฮ็ดกิน แต่ถามคนแถบนี้เพิ่นบ่รู้ครับ ว่าต้มซั่วคืออิหยัง โอ้ต้มร้อนร้อนใหม่ใหม่ครับ เมนูนี้น่าจะได้ รับอิทธิพลมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ น่าจะเป็นของประเทศลาวเนาะครับเพิ่นสิมักเฮ็ด เพราะว่า ลาวกับนครพนมกับสกลก็ใกล้ใกล้กันเนาะครับ ก็มีหลายเมนูอยู่ครับ ที่ฝั่งเราได้รับอิทธิพลจากฝั่งนั้นเนาะครับ แล้วก็แซ่บแม่นของความเพิ่นอีหลีครับ อันนี้ก็พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นกินตั้งแต่สมัยยังน้อยเนาะครับ เฮ็ดต้มซั่วสิประมาณนี้ครับ ผมก็ลืมเอาให้เบิ่ง น้ำแดงแดง หอม หอมเปรย์หอม ป้อมหอมบัวขาดบ่ได้คือผักแพรวนะครับต้มซั่วนี่คันบ่มีผักแพรวก็คือจบ บ่มีผักแพรวนี่เป็น รสชาติมันก็สิอีกแบบหนึ่งล่ะมั้งครับ แต่ก็บ่เคยพลาดครับคันต้มซั่วต้องมีผักแพรวครับบ่มีก็บ่เฮ็ด ไก่ก็อ่อนอ่อนครับ ดูกก็พอหยำได้ก็หยำนะครับ บ่ได้คายครับ นะครับผักแพรว เป็นยวงเลยครับผมใส่ยอดมันเนาะมีแต่ยอดใหญ่ๆไปหน่อย มันสิหอมเข้ากันเลยครับใส่ผักแพรว ผู้ใดว่ามันขิวมันฉุนลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ คันบ่เป็นคือผมเว้าเห็นมาด่าผมเลยครับ ย้านแต่ซุมเจ้าเฮ็ดอีกครับ คันได้เฮ็ดกินเบิ่ง โอ้แซ่บครับซั่วไก่ครับ คันสิฉีกกันเป็น เอาแต่เนื้อก็บ่มีเวลาครับ ฟ้าว มันแท้ได้น่องงัวเลยครับโอ้ย ต้มซั่วนี่คัก ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ แล้วมื้อผมสิซื้อน่องงัวมา เฮ็ดให้เบิ่งครับ อืมเว้าเรื่องเลขหมู่บ้านนี่ผู้ใดถูกแหน่น้อครับ <laughs> พากันถูกบ่น้อครับ ผู้ที่มีเวลาฝัน ผมบ่ค่อยมีเวลาหรอกครับ ผมก็ฝันดีอยู่บอกหมู่ไปเพิ่นก็บ่ค่อยซื้อนำครับ เต็มเต็มครับ ห้าสามเสียดายเสียดาย เจ้าของก็บ่ได้ซื้อพอปานใด เรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็เล่นให้พอดีพองามมันก็สิพอดีเนาะครับ บ่ลำบาก คันเล่นเกินตัวก็สิเจ็บปวดนิดหน่อยครับ ผมก็เป็นคนบ่ค่อยมักเล่นการพนันครับ เอาแค่ ซื้อพอมีความสุขซื่อซื่อครับอย่าไปหมกมุ่นกับมันหลายครับ หมกมุ่นมันหลายก็บ่ดีครับ แต่ก็ว่ามีแรงครับคันถือ <laughs> มามาครับ หาแนวอยู่แนวกินมากินนำกัน ซั่วไก่ครับแซ่บครับ นี่ครับ อืม โอ้ หลากหลายครับ ไม่ได้กินโดนแล้วครับเมนูเนี่ย อยู่ทางบ้านนี่ก็สิพอได้กินอยู่ครับ เพราะว่าคันอยู่ทางนี้ คันเฮ็ด เพิ่นบ่เคยกินก็ย้านเพิ่นบ่กินนำครับ ผู้อยู่เรือนนำเนาะ มันก็บ่คือทางบ้านเจ้าของเนาะครับ คันเฮ็ดไปแต่เพิ่นบ่กินนำก็ กินแต่เจ้าของ <laughs> ก็บ่ดีปานใดครับ ข่า ไก่ครับแหมคำนี่อุ้ย จัดเลยครับ อุ้ย ปาดโธ่ เบิ่งหน้าผมแล้วครับ ว่าแซ่บส่ำใด ลองให้กินเบิ่งครับ ใหญ่คนตัวได้ บายครับ ซั่วกบนี่ก็แซ่บเด้อครับ ต้มซั่วกบตัวใหญ่ๆ อันนี้ผมก็เฮ็ดแค่พอกินผมผู้เดียวเนาะครับ ก็ประมาณ ถ้วยหนึ่งครับถ้วยใหญ่ๆถ้วยหนึ่งคันสิเฮ็ดหลายกว่านี้ก็สิคาหม้ออาญะอยู่ย้านเพิ่นบ่กินนำครับ แต่ก็บ่แน่คือกันครับเพราะว่าก็ยังบ่เคยเฮ็ดแบบนี้ผู้ใดกินเนาะครับทางนี้ เราก็เอาส่ำอิ่มเราล่ะครับ อย่ากินเกินอิ่มเพิ่นว่า เอาอีกแล้วครับ ข้าวติ๊บน้อยผม เบิดอีกแล้วยังได้ผัก กินข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใดหรอกครับ อืมอีกเรื่องหนึ่งครับ ผมเฮ็ดงานครับคนก็ถามป๊าดเจ้าคือสัก ลายหลายแท้ครับ กันหยังได้บ่เพิ่นว่า ผมก็ตอบเพิ่นไปครับ กันหยังบ่ได้ครับ สักกินข้าวแซ่บซื่อๆครับเขาเจ้าหัวอยู่ว่าครับ <laughs> สักลายกินข้าวแซ่บ โอ้ตายตายตาย แต่กินแซ่บอีหลีครับ การซักครับ ก็คือความชอบนะครับ ซักเป็นศิลปะสวยงาม บ่ได้ซักมีวิชาอาคมหยังหรอกครับ ซักกินข้าวแซ่บคือว่าล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวมีเวลาผมจะหาซื้อน่องงัวมา เฮ็ดกินให้เบิ่งครับ ซั่วน่องงัว คัก คันได้ครับ ไก่ตอนใหญ่ใหญ่ครับ ต้มจนเปื่อยครับ ถาดหนึ่งสิเบิดแล้ว แซ่บหลายครับ มาตอนสุดท้ายครับ โอ้เบิดแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังผม คันเห็นผมยามใดก็หาติบข้าวหาแนวกินมาโลดครับมากินนำกันแซ่บๆคุยกันเล่นๆครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลก์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อสิได้มีเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ ผมก็สิหาแต่แนวกินแซ่บๆมาเฮ็ดให้ เบิ่งให้กินคือเก่าล่ะครับ ครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ